สวัสดีครับ มื้อนี้มา
เดี๋ยวคนกวนน้ำ
ลงปลาครับผม มื้อนี้ลงปลาครับ มาเบิ่งกันชมกันลงปลาครับผม
มันหลบหั้นหลบนี่ หลบหั้นหลบนี่ เดี๋ยวก็เสร็จ
ครับ ลงปลาสามหมู่บ้านครับผม ครับ หมานแล้วครับผม ได้ปลานิลแล้วครับผม มีแต่พรานหนึ่งอันนะครับผม พรานหนึ่งอันเนี่ย นี่
ยูทูบเบอร์
นี่พ่อหลวงครับ พ่อหลวง เทศบาลก็มาซอยสูบน้ำออกครับผม เดี๋ยวนี้ให้น้ำมันแห้งเร็วๆ ขอบคุณครับ พ่อบ้านแม่บ้านก็หลายครับผม
เริ่มมาแล้ว คนเริ่มมาแล้ว ฝั่งนี้ไม่มีใครอยู่เลยอะ ปลาน้อยมาขอนทางนี้
หลายหาได้ยังขึ้นแย่งเบิ่ง
มันสิหลายอยู่เลย
แต่ว่ามันบ่ใครได้ มันอยู่นั่นสั่นน่ะ มันเฟื่อยสั่น
ปลาทั้งพุ่นก็สิลงนี่เบิดแล้วเนาะ ปลาค่อปลาดุกเนี่ยมันหว่านถืกยาก
บ่ถืกแล้ว แหมีแต่ตาทอยัง ปลาดุกก็รอดเบิดเลย
ค่อเฒ่าไหม
มีแต่แหใหญ่
ค่อเฒ่านะ ดุกรัสเซียนี่นะ
มีบ่ดุกรัสเซียได้เลย
ตัวละโลนี่
เอาออกแล้วก็ขุดลอก
แล้วครับ พรานรัดครับผม แหทอซิ่งกับตายครับผม พรานรัด
นะ บอลแล้ว น้ำหางย่อยๆ มานะ
พอตัวโลก็รอดนะ
พรานรัดครับผม
เสร็จ ฟ้าวยกเลย เขาไล่ปลามาให้แล้ว
สวด
สวด แตกบึ้มเลย ซิวอะ
ปลาซิวหน้าหลายเด้อ ปลาซิวหน้าหมูแดงๆ หมูแดงๆ ปลาซิวหน้า
เอาปลาซิวเลย เอาแหน่งปลาซิวมาได้
ตัวแหมาจะไปซื้อเราเนาะ ปลานิลตัวเดียวก็คุ้มตัว แก้มเราขวดหนึ่งพอดี
ตัวไปเอามา
แหหมาน แหแห โดดไปกันตัวนึงอะ
เป็นไงครับ ถ้าจะลงลุกมีความรู้สึกไงครับผม ถ้าจะลง
ฮะ วางไหนก่อน
ถ้าจะลงแบบเจ้ามีความรู้สึกไงครับผม ถ้าจะลงปลา
มีความรู้สึกว่าสิบ่พ้อปลาครับ
สิบ่พ้อปลา
เลยตัดสินใจมายืนเบิ่งครับ
ได้ตัดสินใจก่อน เอาพัน
ต้องถามเสี่ยเหม็นมา พันเหม็นนะ
พันเหม็นมีความรู้สึกไงครับตอนนี้ครับ อยากเล่นน้ำ ฮ้อน อากาศฮ้อนครับผม
โอ้ย ชีวิตยังไงเนาะสู ชีวิตกูคือนี่แหละสู ลงปลาบ่ถืกใจเมียก็ต้องได้หาเงินมาใช้ตัวนี้
ครับ เรือลำละ 2,500 ครับผม เรือ
คือมาเก็บปลาแล้วเนี่ย
จำ 1,000 ครับ แห 500
อันบนต้นนาน่ะ
แม่แม่บนหางย่อยๆ หน่อยไหม
ก็นาน
เกิดเป็นกูขึ้นลำบากแค่ไหนถู ถือใจเมียกูกับพิษตัวนี่
ยานมันมีแต่ที่ ยานขยาไหม
บอกก็บอกปาร์ตี้ว่าได้เด้มัน ปาร์ตี้มันบ่ฮู้เรื่องดอก
เออบอน
บ่มีเมียมันบ่ฮู้เรื่องดอกปาร์ตี้
<laughs> เอ้า
ใช้เอาหน้าอ้วนเนี่ย
หมอโทรศัพท์มันนั่นอยู่ดอก
ใช้เอาหน้าอ้วนเนี่ย
หน้าใสอยู่
เออไปแล้ว
ว้ายแม่นแท้ไอ้รัฐ
เอาแล้วบาดเนี่ย
แม่นแท้
ของแท้แล้ว
แท้เลยบ่ดูดอก
เอาครับ รอลุ้นครับผม ไพ่บุบุมเลยครับผม
ปลาโดแล้ว ปลาโดแล้ว
ปลาบึกครับผม
นิลแล้ว นิลใหญ่อะ ลงไปหัวตำกันพอดี
คณะกรรมการเพิ่นว่าเพิ่นปล่อยปลาบึกอยู่นี่สามตัว ตัวละ 50 กิโลว่าซั่น
เดี๋ยวไปเปิดบัตรลงนาอยู่นา ปล่อยปลาไปเป็นหมื่นพุ่น
ครับ ติดตามชมนะครับเด้อ ช่องในช่องยูทูบของบ่าวตี้ครับผมเด้อ
ไงบ่อนไงปล่อย
ในยูทูบ
50 ตัวเนาะในสระนะ
เอาไปกินไปแล้วเหลือตัวเดียวนะ
ปล่อยเนาะปู
50 ตัวเนาะปลาบึกในสระ
ปีสองปี ปีหนึ่ง
ใส่
กว้างๆ สิใหญ่
สามตัวร้อยเนาะ
ใหญ่ไว้อะปลาบึก
เป็นไงฟันกึมเนาะนะ
ปลาบ้าพี่บักใหญ่แล้ว
เป็นเลี้ยงปลาอย่างปลาบ้า
โอ้ เนื้อมันแซ่บ
กินแล้วสิบ่บ้า
หัวมันนี่มุมๆ กลมๆ คล้ายๆ คล้ายๆ ปลานวลจันทร์เนี่ยตัวมัน แต่มันอ้วนกว่า แซ่บครับ เนื้อมันเอามาลาบ
ก็ล่ะแถวซาเลย สอดปึ๊ด
เอาปลายังไพ่บุบุม
มันตัวนี้อยู่ตี
ปลาดุกบ่
คนละตัว
ตัวนี้ละ
มันนี่ใหญ่
ไม่มีแต่พันหนึ่งอันนี้ตัวนี้ไหม
โอ้ เมียกลับบ้านหมานเลยว่ะ
ปลาเขาบ่ได้เจ็บใหม่เด้อ ไปเจ็บไว้เด้อ ปลาตะเพียนน่ะ
โอ้ ตัว
ใส่ถุง
เอาแนวใส่ไหม ไงเร็ว
ไป แล้วใส่มา
ในซาเล้ง
อยู่ในซาเล้ง
นี่ก็หนึ่งตัวนั้นครับ หนึ่ง
มาพุ่น
ปลานิลครับผม ปลานิล
เออ คือปลานิลซาเล้งมาใส่เอามาดัดแปลงเข้าทางมันเฉย
ครับ นั่นละ นั่นละ
มันดัดแปลงของมันตัวเนี่ย
ที่แรกกัน
ไปเชื่อมใส่ติดกับอาร์มเนาะ ครับ อาร์มรถมันก็ดิ่งนี่ <laughs> ต่อเลย
ไปเชื่อมใส่อาร์ม
เออ เชื่อมใส่อาร์ม
มันก็ดิ่ง
ไปแก้ไขของมันเนี่ย
แม่นบ่ ปลาขาวนะมัน ตะเพียน
มีซาเล้ง มีซาเล้งเราสิลืมรถเชียงธรรมดา
โอ้ย
มันใช้ของได้หลายอย่าง โอ้ย
เออ
ว่าหลุดมือกับเมียอยู่
อย่าเฮ็ดช็อต
เนี่ย ดีได้เมียกลับบ้าน
ก๊อกสองก๊อกสามอีกนะ
ว่าแม่นลอยจอดซุ่มอยู่ทั้งคนเด้อ
โอ้ย แล้วโลด คันมันนี่เครียด
มาดิ
เออ เดี๋ยวมันก็ค่อยได้ไปดอก
เอามาด้วย
บอกว่าหมองฟังลำ
มาดีๆ
มาเฉียดดูได้บางสิ
อยู่ไสหม่องฟังลำ
หม่องฟังลำอ่ะ
อยู่ไส
หม่องฟังลำ
โอ้ ใกล้ 8 นาทีแล้ว
เป่าแหหวานจำอ่ะ
นั่นน่ะที่เขาคุณบอกว่าซื้อบัตรเนี่ย
โอ้ ซื้อบัตรเนี่ยครับเด้อ ทั้งนั้นน่ะ
ซื้อบัตรก่อนเด้อ
เด็กชายดอ เด็กชายดอ
ซื้อบัตรก่อนค่อยลงเด้อ
จอด จอด ไปนั่งขายบัตรหนึ่งดอก
กำลังมาแล้วเนาะ
โอ้ย เก็บเดียวบนแล้ว เสียเดียวย้อนจำบ่ท่าเด้
เอาครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวติดตามใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ขาด
ครับ จำเขา
ขาดแล้ว
จำเขาแล้วครับผม
เป็นไงอะ
คืออะไรวะที่เนี่ย
คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว
นี่เราเผาก่อนหมู่เลย
ปลานิลออกจากตม
เอาไปเป็นทานแล้ว
เป็นหนึ่งเงินเด้อเนาะ จำมันขาดยากนะ
เหนียว
โอ้ ไหมใหญ่ยังนี่เนาะ
ถืกปลาข้าว